วิธีลดคอเลสเตอรอล LDL ไตรกลีเซอไรด์ในผู้มีภาวะมดลูกโตมดลูกหย่อนเนื้องอกมดลูกซีสต์รังไข่นะครับ อย่างที่ผมได้พูดไว้ใน EP ที่ 1 แล้วนะครับว่าตัวการสำคัญที่ทำให้เกิดโรคระบบภายในของคุณผู้หญิงของเรานั้น ก็มาจากภาวะไขมันในเลือดค่อนข้างสูง หรือไขมันในเลือดสูง แล้วก็มีเลือดค่อนข้างจาง หรือเลือดจางเป็นเวลาติดต่อกันนะครับ จนทำให้ภูมิในร่างกายของเราทำงานผิดเพี้ยนขึ้นมา ภูมิในร่างกายของเราก็กลับมาทำลายเนื้อเยื่อและอวัยวะของเราเองนะครับ ในโรคนี้ ผมได้พูดถึง สาเหตุการเกิดเนื้องอกซิสก็มาจากตัว rheumatoid node นั่นเอง rheumatoid node ก็คือร่างกายของเราสะสมไขมันก้อนเล็กขึ้นมาจากบริเวณที่ร่างกายของเรามีการอักเสบนั่นเองจน ทำให้ผู้หญิงของเรานั้นเกิดความทุกข์ทรมาน เกิดความกังวลใจในเรื่องของการเกิดเนื้องอกที่มดลูกที่รังไข่ที่เต้านมเป็นต้นนะครับ วิธีที่เราอยากจะลดคอเลสเตอรอลไตรกลีเซอไรด์ LDL ลงนั้นนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับเคล็ดลับก็คือนะให้เราลดแป้งน้ำตาลไขมันนะครับ แป้งก็อย่างเช่นพวกข้าวถ้าเป็น Mor-A คนไข้ Mor-A ก็จะให้ทาน ข้าวขาวนะครับแค่2ช้อนโต๊ะเช้าเที่ยงเย็นไม่ต้องนะครับไรซ์เบอร์รี่ข้าวกล้องนั้นงดเลยนะครับโคเผือกงมันข้าวโพดเบเกอรี่ลูกเดือยนะครับอันนี้เป็นแป้งน้ำตาลเราก็งดเลย พวกผลไม้ที่มีรสหวานอื่นๆนะครับเราก็งดเลย ส่วนอาหารที่เป็นไขมันเราก็พยายามหลีกเลี่ยงนะครับมันหลีกเลี่ยงยากแต่ก็พยายามหลีกเลี่ยงเอานะครับ แป้งน้ำตาลทุกชนิดเลยนะครับ ถ้าเป็นน้ำตาลถ้าท่านไหนที่ชอบทานน้ำตาลชอบความหวานนะครับ ก็ใช้ น้ำตาลที่สกัดนะครับ อย่างเช่นซูคราโลสนะฮะสกัดมาจากพืชแบบนั้นแทนเอานะครับ การที่เราลดแป้งน้ำตาลลง มันจะทำให้ไขมันในเลือดของเราไม่ว่าจะเป็น LDL เป็นคอเลสเตอรอล LDL คอเลสเตอรอลมันลดลงได้อย่างไรนะครับ เป็นกลไกทางชีวเคมีของร่างกายของเราเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรานั้นขาดแป้งน้ำตาลนะครับ จริงๆก็แทบจะว่ามันขาดยากนะครับนะเมื่อไหร่ที่เราทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับ รวมถึงตัวไขมันเองนะฮะร่างกายของเราก็จะ ไปดึงเอาพลังงานสำรองก็คือไขมันที่อยู่ตามหลอดเลือดเราอยู่ในตามกล้ามเนื้อของเรานั้นออกมาเผาผลาญเป็นพลังงานนั่นเองนะครับ ในขณะเดียวกันเราทานแป้งน้ำตาลน้อยๆนะครับ แต่ว่าในสไตล์ของ Mor-A แพทย์แผนไทยนั้นไม่ได้ให้อดนะครับ ไม่ให้อด สิ่งที่ทำก็คือนะครับทานอาหารที่เป็นโปรตีนที่ไม่แสลงคือหมูปลาช่อนเมล็ดทิม นะฮะเต้าหู้ถั่วเหลืองเช่นหลอดสีขาวเราทานในสัดส่วน 60-70% ส่วนผักก็คือผักกาดขาวคะน้ากวางตุ้งกะหล่ำปีถั่วฝักยาวผักชีนะเราทานในสัดส่วน 30-40% ส่วนเครื่องปรุงก็ปรุงด้วยเกลือน้ำปลาซีอิ๊วขาวซอสถั่วเหลืองผลไม้ก็เป็นแอปเปิลกับฝรั่งทานพอล้างปากพอนะฮะเราลดไปน้ำตาลนะครับเรามาทานอาหารที่ผมบอกแต่ว่าเราต้องปรุงเองนะครับอาหารที่ผมไม่ได้พูดถึงนั้นเป็นอาหารแสลงเราก็อย่าไปทานนะทานอาหารแสลงเข้าไปมันก็ปวดหน่วงอักเสบนะครับทานที่ผมบอกเท่านั้นแล้วกับข้าวทุกอย่างที่เราทำนะเราต้องทำเองนะอย่าไปซื้อเขานะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆในขณะเดียวกันเราก็ต้องค่อยๆออกกำลังกายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับร่างกายของเราก็จะดึงเอาไขมันที่เป็นส่วนเกินในร่างกายของเรานั้นออกมาเผาผลาญไปทำงานแต่การที่เราทานเราทานอาหารแบบนี้ความเข้มเลือดของเราก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเราก็จะแข็งแรงขึ้นแบบวันต่อวันแน่นอนนะครับก็ลองเอาไปทำดูนะครับ